ความหมายของธงชาติสิงคโปร์ ธงชาติสิงคโปร์เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างสองส่วน ยาวสามส่วน ประกอบด้วยแถบสี แบ่งครึ่งกลางธง แถบสีแดงอยู่ด้านบน แถบสีขาวอยู่ด้านล่าง ที่มุมธงมีรูปพระจันทร์เสี้ยว ถัดจากรูปดังกล่าวมีรูปดาวห้าแฉกห้าดวง เป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า รูปเหล่านี้เป็นสีขาว ธงนี้เริ่มใช้เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งเป็นปีที่สิงคโปร์ได้สิทธิปกครองตนเองจากจักรวรรดิอังกฤษ และถือเป็นธงชาติของรัฐเอกราช เมื่อสิงคโปร์ประกาศเอกราชในวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ซึ่งความหมายของธงชาติสิงคโปร์นั้นได้แก่ สีแดงหมายถึงภราดรภาพและความเสมอภาพของประชาชน สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์และความดีงามที่แพร่หลายและคงอยู่ตลอดกาล รูปพระจันทร์เสี้ยว ซึ่งเป็นจันทร์เสี้ยวข้างขึ้น หมายถึงความเป็นชาติใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น ดาวห้าดวงหมายถึงอุดมคติห้าประการของชาติได้แก่ ประชาธิปไตย สันติภาพ ความก้าวหน้า ความยุติธรรม และความเสมอภาค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ